สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile นั่นเองนะ คลิปแรกที่เราจะทำการเปิดแพ็คนักเตะแบบจริงๆจังๆนะคะก็ ID นี้เราจะเป็นของ ID Omega นะคะก็เป็นสมาชิกของเรานั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดตรง 500 ก่อนแล้วกันเนาะเริ่มเปิด 500 ก่อน 500 เนี่ยจะ 2 แพ็คนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะในการกดครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะตัวนักเตะก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคน อุ้ยแต่อยากได้นะ แต่ของพี่อยากได้เอ็มบัปเป้ <laughs> แต่ของเขาเนี่ยไม่รู้นะ เจ้าของ ID เขาไม่รู้ว่าอยากได้ตัวไหนนะคะ แต่ขอแบบตัวดีๆ ตัวเจ๋งๆ สักทีหนึ่งนะคะสำหรับดวงเนาะ มา 500 FC รอบแรกนะคะ แพ็คแรกจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน 500 แต้ม ปึ๊บ กดไป ยังไง โอ้โห อ๋อ อันนี้มันออกย่อยๆมาก่อน ย่อยๆมาก่อน เดี๋ยวหลักๆ มันจะอยู่ท้ายๆนะฮะ ปึ๊บ อู้ได้เยอะอยู่นะ เฮ้ย อันนี้ได้เยอะกว่านั่นอีกนะ มานี้นะฮะสำหรับตัวแบบย่อยๆ อันนี้จริงๆจังๆละ อันนี้แต่เป็นแพ็คแบบซื้อขายไม่ได้นะ ตัวนักเตะตรงนี้นะฮะ TOTY มาดูกัน ปึ๊บ ขอดีๆได้ไหมอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้ย แต่แมนยูอ่ะ <laughs> อันนี้น้ำจิ้มแล้วเหรอ รอบแรกของเรานะฮะ รอบสอง เรากดแบบอันนี้ได้ไหม ไม่แน่ใจเขาจะเลือกอะไรอ่ะ ขอเธอ ขออันที่แบบไม่ซ้ำในของตัวเขาแล้วกันนะ ที่เขามีอยู่นะฮะ ขอแบบดีๆเนี่ย แถวบนๆเนี่ย เอามาเหอะ ดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ โห แค่ แพ็คแรกก็ปาไปแบบอันนี้แล้วนะทุกคน อ่ะ กดไป ปึ๊บ แต่จริงๆกดทั้งหมดก็ได้นะ แต่มันไม่นี่ไง เรากดต่อ ไปเลย ขอดีๆเถอะ ปึ๊บ อังกฤษเหรอ เฮ้ย ทำไมมันได้ ST ตัวหน้าเป้าตลอดเลยวะ โอ้โห 102 จะมาติดๆกันไม่ได้นะ 102 เนี่ย โอ้โห 1,000 แต้ม เดี๋ยวเราไปกดเรื่องของเพชรแล้วก็ 2,500 เนี่ยเอาไว้ท้ายๆแล้ว มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน ปึ๊บ อันนี้จะได้เป็นโบนัส 103 ถึง 107 นะฮะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงละ กดไปเลย พูดเยอะเดี๋ยวมันไม่ออก อันนี้ยักษ์แล้วนะ ระดับยักษ์แล้วนะ ขนาดยักษ์แพ็ครวม limited โอ้โห CF นะฮะ 90 เฮ้ย อ๋อ นึกว่าอันนี้ออกอันนี้ยังไม่หมดนะฮะ อันนี้ของย่อยๆมัน โบนัสหลักมัน ท้ายๆ โอ้โห ปึ๊บ ขอดีๆเถอะ ขอดีๆได้ไหม ปึ๊บ อาร์เซนอล โอ้โหเอ้ย แต่ เอ้ย ได้106โอเคนะ แต่ไม่แน่ใจเขาต้องการไหมฮะ ตัวนี้นะ ดู เอ้ย ได้ อ๋อ มัน35น่าจะเค็มนะทุกคน งานเดี๋ยวเราไปสุ่มเรื่องอันนี้กันก่อนนะฮะ เรื่องของเพชรเนาะ แพ็คเพชร เอา 3,000 ปั๊บ สุ่มไป ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ หรือว่ามันจะออก 3,000 เพชร แล้วเอาแต้มมาสุ่มมาทำไมอ่ะ ก็ไม่แน่นะ โอ้ มันไม่ออกแล้วทุกคน อาร์เซนอลมาอีกแล้วอ่ะ อันเดิมปะเนี่ย โอ้ CM 101 อาร์เซนอลกวาดเรียบ มาเกือบทุกแพ็ค 2,500 ทุกคน 2,500 เพชร กดไป ปึ๊บ โอ้โห มันจะแบบเกลือขนาดนี้ไม่ได้นะ มันจะเค็มเกินไปนะฮะ มา โอ้ มันไม่ขึ้นให้ลุ้นเลยอะ 2,500 เพชรนี่แบบ โอ้โห 99 โอ้ ทุกคนเรียบเลย เรียบเลยนะฮะ เรียบเลย มาสุดท้ายแล้วทุกคน แพ็คสุดท้ายเป็นแพ็ค บูสเตอร์ชิ้นส่วนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ มันได้ชิ้นส่วน 200 ด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องของ โบนัสก็คือตัว 105 ถึง 107 อันนี้การันตีแบบ 105 หรือ 107 เนาะ มา 2,500 ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไร อ๋อ 2,500 มันไม่มีไอตัวนั่นนี่นะทุกคน ปึ๊บ แต่ถือว่าเค็มนะ <laughs> เค็มนะฮะ อันนี้ไป อันนี้ไม่ต้องลุ้น ชิ้นส่วนนี้คือมันได้อยู่แล้วนะฮะ จะไปลุ้นตัวนักเตะนี่แหละ ซื้อขายไม่ได้อีกแล้วนะ ตรงนี้ไป ปึ๊บ 107 ไปเลยปะ <laughs> โอ้โห อะไรอะ พาเมอร์ เฮ้ยเขามีแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขามีหรือไม่มีนะฮะแต่เขาน่าจะเข้มหนักเลยนะฮะทุกคน โอ้โห เป็นการเปิดหัวในการสุ่มนี่แบบอันนี้มากเลยนะ แต่ status หรือคุณสมบัติหรืออะไรต่างๆนี่เท้าคือ54ใช่ไหมคุณสมบัติ จะมียิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นะฮะเหนือชั้นแล้วก็ปั่นโค้ง นี่ท่าดีใจอันนี้เป็นรูเล็ต เทคนิค ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการไหมนะ เจ้าของ ID เขาต้องการไหมนั่นแหละนะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการสุ่มแพ็คนักเตะเปิดหัวคลิปแรกๆที่แบบสุ่มจริงๆจังๆเนาะก็สำหรับใครที่แบบอยากจะให้สุ่มแบบนี้ เพิ่มความเกลือให้กับ ID ตัวเองนะคะก็ทักแชทเพจมาได้นะคะใครสนใจก็ทักแชทเพจมาได้หรือใครเป็นสมาชิก ใน Discord อยู่แล้วเนี่ยก็ ทัก Discord มาได้นะฮะสำหรับในการเปิดแพ็คนะฮะเรื่องของ FC Mobile นั่นเองก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ